เสื้อขาดด้วย
เสื้อขาดประมาณนี้ ขาดแบบนี้เลยครับกางเกงก็ขาดประมาณนี้ ไม่รู้ว่าจะให้ข้าวผมกินฟรีหรือเปล่า เดี๋ยว
ขาดขาดตูดขาดหน้าขาดหลังเลยขาดขาด้วย
เดี๋ยว ขาดขาดหมดเลย เดี๋ยว เราจะมาดูกันตอนแต่งตัวเสร็จ ฟุ๊บฟุ๊บฟุ๊บ เสร็จแล้วครับผมเสร็จแล้วครับผม แปลงแล้วแปลงกายแล้ว
หันหลัง
หันหลังให้เรียบร้อย
เอ้ยผมว่าแมสแมสขยำขยำให้มันยับยับหน่อยป่ะ
ขยับหน่อยนะ
เออจะได้ดูเก่าๆสมจริง
โอเค ขยับหน่อย
โอเคเดี๋ยวเราไปดูหน้าร้านกันเลยว่าเป็นไงตอนนี้เราก็จะมีอุปกรณ์ซ่อนกล้องนะ เราจะขี่มอเตอร์ไซค์ไป เราจะเหน็บกับแฮนด์ไว้ตรงนี้นี่เราซื้อตัวเหน็บแฮนด์มา ซ่อนกล้องไว้ เราให้กลมเดินเข้าไป
แล้วติดไหมอ่ะ
เออแล้วก็มีมีไมค์ลอยด้วยนี่ว่ะเดี๋ยวเตรียมตัวกันเดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นเลย
สวัสดีครับผม ผมนารายณ์ครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะไปหาข้าวกินฟรีกันครับผม ไปดูกันว่าจะมีคนใจบุญหรือเปล่าว่า ข้าวกินฟรีจะมีจริงอยู่เปล่าบนแผ่นดินเรา
บนโลกนี้
บนโลกนี้ เพราะว่า ข้าวถูกๆกล่องละยี่สิบบาท กับมีคูปองแจกแจกให้กินข้าวฟรีแต่เขาเขียนเอาไว้ว่าเป็นเด็กและคนชรา แต่ผมก็เป็นผู้ใหญ่แล้วโตแล้ว ไม่รู้ว่าเขาจะด่าผมหรือเปล่า ไม่รู้
ร้าน ร้านข้าวอยู่แถวไหน
ร้านข้าวอยู่ตรงหน้า ตรงข้ามกับโรงเรียนอิสลามวิทยาลัย เส้นถนนประชาอุทิศ
ประชาอุทิศทุ่งคูนะฝั่งธนนะนะ
ประชาใช่ใช่ครับผม
ร้านนั้นผมเคยเห็นคนแม่งกินกันเต็มเลยข้าวข้าวยี่สิบอ่ะ
ข้าวยี่สิบ
ให้เยอะด้วย แต่ว่าที่หน้าร้านเขาจะมีห้อยคูปองฟรีไว้
ห้อยคูปองฟรีไว้
แต่เขาเขียนว่าให้เฉพาะเด็กและคนชราแต่เดี๋ยว
เด็ก และคนชรา
เดี๋ยวเราจะลองไปใช้ดูไม่รู้จะโดนด่าหรือโดนอะไร
อ่าเดี๋ยวลอง
เดี๋ยวเรา หาวิธีซ่อนกล้องแล้วก็พรางตัวก่อนเดี๋ยวจะแต่งเสื้อขาดๆไป
เดี๋ยวแต่งตัวแต่ง แต่งชุดขาดขาดไป
กลมทำได้นะไม่อายนะ
ทำได้ครับผมเดี๋ยวลองดู
โห ถ้าโดนเขาด่าโดนเขาตีทำไง
ก็
สู้
ก็ต้องยอมให้เขาตีครับผมไม่สู้ครับผม
<laughs> เออเพื่อความสุขของคนดูนะกรมทำได้ทุกอย่าง
ครับผม ครับผม
โอเคไปดูกันไปพรางตัวกัน
ไปดูกันครับผม เดี๋ยวเราจะมาพรางตัวกันครับผมเตรียมเสื้อผ้าไว้แล้วเตรียมแมสนี่แมสใหม่ๆนะแต่ผมพ่นสีนิดนึง แล้วก็ใหม่ๆเลยใช้ได้ตากแดดเรียบร้อยแล้วนะ ไม่เหม็นนะไม่เหม็นสีแล้วก็เสื้อประมาณนี้
เสื้อขาดลุย
เสื้อขาดประมาณนี้ ขาดแบบนี้เลยครับกางเกงก็ขาดประมาณนี้ ไม่รู้ว่าจะให้ข้าวผมกินฟรีหรือเปล่า
ขาดขาดตูดขาดหน้าขาดหลังเลยครับขาดขาด้วย
ขาดขาดหมดเลย แล้ว เราจะมาดูกันตอนแต่งตัวเสร็จ ฟุ๊บฟุ๊บฟุ๊บ เสร็จแล้วครับผมเสร็จแล้วครับผม แต่งแต่งกายแล้ว
หันหลัง
หันหลังให้เรียบร้อย
เฮ้ยผมว่าแมสแมสขยำขยำให้มันยับยับหน่อยป่ะ
ขยับหน่อยนะ
เออจะได้ดูเก่าๆสมจริง
โอเค ขยับหน่อย
โอเคเดี๋ยวเราไปดูหน้าร้านกันเลยว่าเป็นไงตอนนี้เราก็จะมีอุปกรณ์ซ่อนกล้องนะ เราจะขี่มอเตอร์ไซค์ไป เราจะเหน็บกับแฮนด์ไว้ตรงนี้นี่เราซื้อตัวเหน็บแฮนด์มา ซ่อนกล้องไว้ เราให้กลมเดินเข้าไป
รถติดไหม
เออแล้วก็มีมีไมค์ลอยด้วยนี่ว่ะเดี๋ยวเตรียมตัวกันเดี๋ยวไปเจอกันที่นู่น
พี่ขอข้าวกินกล่องนะ ขอข้าวกินกล่องนะ เอาใบเนี่ยครับ ใบไหนก็ได้ครับ ขอบคุณครับ เขาเป็นคูปองใจดีครับแจกฟรี สำหรับคนพิการคนชราคนยากไร้ ไว้รับประทานอาหารนะ ผู้ใจบุญร่วมบริจาคแบ่งปันความสุข คูปองละยี่สิบบาท ผู้รับอิ่มท้องผู้ให้อิ่มใจ เฮียโอโอป้อม มันเดินมันเดิน เฮ้ยอ่ะ คุณน้องน้อยแบบ เรื่องเรื่อง ครับผม ขอบคุณครับ ซื้อข้าวเปล่ากล่องได้ไหมครับ อ๋อข้าวเปล่าซื้อข้าวเปล่าสิบบาทได้ไหมครับ มีสิบบาทเองครับ ทำบุญด้วยเหรอครับ เขาทำบุญกันเหรอครับลูกค้าเหรอครับ อ๋อขอบคุณครับ
พี่ครับ เมื่อกี้ผมให้คนมาขอข้าวข้าวฟรี ผมถ่ายไปลง YouTube ได้ไหม ใจดีจังเลยอะพี่ แล้วมีคนมาขอฟรีเยอะป่ะพี่
เยอะครับคูปองก็หมดหมดหมดแล้วแต่บางวันเนี่ยห้าเจ้าสิบเจ้า
ห้าเจ้าสิบเจ้าเลยเหรอ
แต่แล้วเขาก็มาทำเรื่อยๆสวัสดีครับสวัสดีครับ
แต่ก็ <laughs> เขาว่าอะไรวะเมื่อกี้
ไม่ได้ว่าอะไรเลยครับ
ตรงนู้นใช่ป่ะ
ใช่ครับใจบุญครับ
อันนี้เฮียเจ้าของร้าน
ครับสวัสดีครับ
รูปหล่อและใจดี
อัน อันนี้คูปองเป็นของลูกค้าเขามาทำไว้
อ๋อคูปองลูกค้าเขาก็จ่ายยี่สิบแล้วก็แขวนไว้แขวนไว้ให้
แล้วเขามาหยอดในกล่องทำบุญแล้วก็แล้วก็หนีบใส่คูปองไว้พอใครไม่มีก็ไปดึงคูปองมาแลกข้าว
อืม
เนี้ย แล้วถ้ามันหมดลูกค้าเขาก็เหมือนเขารู้เขามาเติมเรื่อย
ร้านแล้วร้านเฮียเขาคนเยอะด้วยแก๊ปเกิบอะไรวิ่งเข้าทั้งวันยี่สิบบาทเอง
ๆครับ
อยู่ตรงข้ามโรงเรียนอิสลามวิทยาลัย ประชาอุทิศทุ่งคุ ขอบคุณมากเลยครับเฮีย
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีขอบคุณครับ
ครับ
แล้วก็ เขียนตรงไหนอ่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องเขียนเดี๋ยวเขาเขียนเอง
อ๋อโอเคนะ โอเค
เป็นไงข้าวฟรีจากเฮียโอลาน
โบราณแล้วก็
สุดหล่อในย่านประชาอุทิศ
ใช่ครับ
ร้านข้าวยี่สิบไหนดูดิยี่
นี่ข้าวฟรีคูปอง
หุยเยอะนะ
คนคนที่เขามีอ่ะเขาทำบุญนะนะพี่นะ
ใช่
เขาเขาซื้อคูปองไว้ให้พวกเราเป็นคูปองถ้าถ้าเราหิวข้าวจริงๆอะนะ มาร้านพี่ก็ได้นะ
ใช่
เป็นเด็กเป็นคนแก่คนชราแล้วก็ผู้พิการอะไรเงี้ย
ถ้าคนไม่มีจริงๆก็
ใช่ครับผม
มาได้เราไม่ได้เตรียมไว้นะครับ
มาหาพี่โอลาเขาได้ มาทำบุญด้วยแล้วกล่องเนี้ยยี่สิบบาทเองเขาขายเงินสดแค่ยี่สิบบาทนะครับ
ใช่ ปกติคนคนแน่นอยู่แล้ว
ใช่
ร้านนี้
มีหลายอย่างมีกับข้าวหลายอย่าง
มีกับข้าวหลายอย่างอันนี้แกงก็เยอะอยู่นะกะเพราไก่กะเพราหมูหมูหรือไก่ไม่รู้
อ่า อันนี้กลัวไม่อิ่มก็เลยซื้อข้าวมาสิบบาท
เปล่าเปล่าจะลองจะลองเผื่อเขาจะให้ฟรี
อ่าไม่ให้ฟรีเขาไม่ให้ครับ
แต่ไม่ ไม่เป็นไรแค่ถ้าถ้ามาสองคนเขาก็คงให้สองอันแหละแต่เราดันไปทะลึ่งขอสองกล่อง
อ่า
ได้ขอสองกล่องป่ะ
ใช่ครับขอขอสองกล่องตอนแรกผมได้กล่องแล้วแล้วผมบอกว่าอีกกล่องได้ไหมเขาบอกไม่ได้งั้นผมขอซื้อข้าวต่อข้าวข้าวสิบบาทข้าวเปล่า ผมไม่อิ่มก็เลยบอกเขาไปอย่างเงี้ย
<laughs> เฮียเขาทั้งรูปหล่อทั้งใจดีนะแล้ว
ใช่ครับผม
คลิปคลิปหน้าใครอยากให้ไปทำอะไรก็ก็คอมเมนต์มาบอกละกัน
ครับผม
ถ้าคอมเมนต์ได้นะเดี๋ยวดูกันว่านึกก่อนว่าจะเปิดคอมเมนต์หรือปิดคอมเมนต์ดี
ครับผม
แล้วอย่าลืม
กดติดตามกดแชร์กด subscribe ผมด้วยครับผมช่องกลมหน้าลายครับผม
แล้วแล้วคนไม่ชอบก็เลื่อนผ่านไปเลย
เออไม่ได้ครับผมผมขอนิดนึงกดติดตามผมไว้สักหน่อยหนึ่งครับผมเผื่อมีอะไรดีๆเผื่อมาเข้าตาพี่น้องเราเก็บไว้รับชมผมด้วยรับฟังผมด้วยขอบคุณครับ